สวัสดีครับเราจะช้างมิวสิค official ช้างสามเพจครับผม มาพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ มาอัปเดต บรรยากาศอยู่บ้านครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปไปพี่น้องเบิ่งหลายมื้อ พาแต่ยาก พาได้เชื่อมโค้งรถอยู่ เลยบ่ได้ถือกล้อง มื้อนี้ถือกล้องให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย มื้อนี้เอาก้านกล้วยเอาก้านกล้วยมา มาขึ้นตู้ครับนี่ตู้ลำโพงนี่นี่ครับตู้ลำโพง แปดตีครับเนี่ย แปดตีคือเก่าครับพี่น้อง สามสเต็ป นี่ครับ เอาตู้ขึ้นแล้วก็ที่ได้เอาเขาอูอีกคือเก่าครับเพื่อที่ได้ไปเฮ็ดสีกับเฮ็ดอ่า option ที่ผมคิดไว้ คือให้เพิ่นไปเฮ็ดครับเพิ่นให้เพิ่นไปเฮ็ดระบบไฮดรอลิกอหย่างให้เพิ่นเฮ็ดเบิดอยู่อุบัติครับ นี่ครับผมมาแล้วเรียบร้อย ครับอ่าก้านกล้วยทำงานแน่นอนครับทำงานแน่นอน กลับเข้าไปนี่ก็ให้สร้างสี ลุยเลย เอาของซี่ไปก่อนครับเอาของซี่ไปก่อนให้สร้างสีลุยเลย นี่ซุ้มล้อหน้าก็เฮ็ดใหม่แล้ว บ่งามดอกครับแต่ว่ามันก็บ่ติด เวลาเลี้ยวมันติดครับพี่น้องก็เลยต้องได้เฮ็ดใหม่ นี่ครับส่วนก้านกล้วยก็ที่เป็น ก็ที่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยคือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาเหลือหน่อยบ่มีเวลาแล้วก็ที่เอา ไปแห่เลยครับพี่เนี่ย ก็มีเวลาก็ที่ไปปั้นหัวหมองนั้นไหมให้มันขึ้นมาครอบกับ กับข้างหน้านี่ ให้มันเข่าลงโตกันนี่อย่างน้อยปั้นขึ้นงามๆถึงน้อย อันนี้ก็ บ่งามดอกครับก็พอได้แห่น้ำมูเอาพอได้แห่ครับเอาพอได้แห่ บ่เน้นงามครับ ขอให้แต่เรียบๆขาวๆเรียบๆเบิ่งสบายตาเนี่ยก็พอแล้วครับผมบ่อหย่างมากมาย ผมบ่มักอหย่างที่ว่า มักบ่คือกันครับว่ากันบ่ได้หรอก ลางคนเพิ่นก็มัก หลายๆหลายๆเออของเพิ่นมักแต่ผมบ่มักครับผมมักแบบ เรียบๆขาวๆ ให้เจียแต่งครับเจียให้ ลูกพี่ออดเจียแต่ง หม่องห้อยเชื่อมคือว่าสิได้สู้ไปอ๋ออ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเอาตู้ขึ้นสองสั้นแล้วก็ขึ้นไปเจียก็ได้ด้วย เอาตู้ขึ้นสองสั้นแล้วก็ขึ้นไปเจียก็ได้ด้วย นั่นหรอ เอาเอาซิก้าเอาซิก้า เอาซิก้าย่ำอีก ซิก้าย่ำขอบอีกพี่น้อง การแตกยังได้ก็แตกแท้ๆ อ่าคอนเซปต์ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวอีเฮ็ด อี พี ต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันสิมีอหย่างแหน่อยู่หม่องเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่ามันมีอหย่างอยู่หม่องนี้ หม่องตะแกรงเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ คือ วิเคราะห์ไว้แล้วมันน่าจะได้นะครับถ้าบ่ได้ก็จังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง มันน่าได้อยู่ น่าเป็นไปได้ ความเป็นไปได้ครับอ่า ส่วนคันนี้ก็ หา center หา center หรือวงเดียนตู้หมุนครับ เขาเอิ้นวงเดียน รถแมคโครเดี๋ยวรถแมคโคร เป็นอย่างนี้ครับวางไว้ถึงนี่ บ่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 ได้ว่าอย่าวางไว้ถึงนี่เด้อพี่น้อง เสี่ยวลงไปอีกเด้เสี่ยวลงไปอีกเพื่อให้ อ่า หาดมันอยู่ขึ้นจาก ขึ้นจากพื้นเนี่ยมาสองเซน เพื่อที่เอา พื้นที่ที่ว่าใส่ตู้ได้ใหญ่ๆครับ ตู้ ใส่ตู้ได้ใหญ่ๆหลายๆเน้นเน้นตู้ครับเน้นตู้เน้นเสียงดังครับ บ่แม่นดอกมันบ่ดังกันเลยดิอยากเฮ็ดให้มันดังแน่นะขึ้นมาหน่อยนึงนะแม่นบ่ลูกพี่ อันเก่ามันก็บ่ดังอยู่แล้วเนาะ เนี่ยจังซั่นเนี่ยมันก็บ่ดังอยู่แล้วเนาะเฮาก็ต้องได้เพิ่มดอกลำโพงสินะให้มันดังขึ้นมาจากน้อยนึงสินะ จากน้อยไปแห่หลายวงก็สิสู้เขาบ่ได้อีกโอ้บ่ได้ยินเสียง บ่ได้ว่าไปสู้บ่ได้ดอกคือย่านบ่ได้ยินเสียงของเจ้าของนะ เขาน้อยเขาสิไปเต้น คันอื่นเบิดของเจ้าของบ่มีคนเต้นเนี่ยมันคำว่าบ่ได้ยินเสียงเนี่ยมันเต้นบ่ได้เด้อครับพี่น้อง เขาเต้นบ่ได้เด้ผู้เขาเต้น นี่ครับเชื่อมแล้วครับนี่ เมื่อวานนี่ก็ไล่เชื่อมอยู่เบิดมือ นี่ครับโอ้ยคนน่ะเปี้ยครับเชื่อมซี เชื่อมอาร์กอน ซี โอ ทู ซี โอ ทู บ่แม่นอาร์กอน พอผิด เชื่อมง่ายครับเชื่อมง่ายเชื่อมเหล็กบางๆเหล็กอย่างโอ้เชื่อมดีของเขาอีหลี ไปได้ยางมาจากอูบัตนั่นแหละแต่ก่อนก็ใส่ตู้ธรรมดา จัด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  นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ มันก็เชื่อมแล้วเรียบร้อย ที่ดัดศอกบักขามใส่เพราะว่าข้างล่างนี่ก็อีได้เตรียม ย้ายเสาไหมให้มันเข้าไปอีกสร้างเพิ่นบอกให้ก็เพิ่นบอกให้ย้ายเสาเข้าไปอีกนิ้วหนึ่ง หนึ่งนิ้ว เพื่อให้ติดกระจกครับนี่นี่เป็นกระจกเพื่อ เฮาเฮาต้องวางแผนไว้ก่อน ส่วนส่วนรถแห่ล็อกเกือบเสียมื้อนี้ก็ ขึ้นตู้คัน ก้านกล้วยแล้วเราก็ที่เอากลับมาเดินระบบคือเก่าแบ่งกันเฮ็ดไป เฮ็ดคันนั้นเนี่ยเฮ็ดคันนี้เนี่ยเฮ็ดแต่ งมได้คันเดียวหลายก็บ่ได้เดี๋ยวอีกคันหนึ่งก็สิบ่แล้ว เพราะว่าเวลามันจ่อแล้ว นี่ครับ อยู่ประมาณนี้จังน้อยก็อีเดียวตู้ขึ้นเนี่ยนะก็ ท้าทีเดียว นี่ครับสิยิงซิก้าสิยิงเพราะว่าซิก้าออกมาแต่อูบัดเมื่อวานนี่ เขามาพร้อมเลยเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็ยังว่าแหละเนาะเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็เฮ็ดตามสเต็ปเพิ่นน่ะ มองเนี่ยมองมองมองขายมองเนี่ยครับ มองแผ่นเหล็กติดกับเอ่อเหล็กเนี่ย เพิ่นก็เฮ็ดตามสเต็ปเพิ่นแหละแต่ว่าผมก็บ่ทุนใจเพิ่นผมเป็นคนที่แบบ บ่คักใจนะพี่น้อง ก็เลยที่เอาซิก้ามายิง อัดซ้ำเข้าไปอีก เนี่ยข้างๆยิงซ้ำเข้าไปอีกทาสี กันสนิมแล้วก็เพราะถ้าเอาตู้ ถ้าแม่นเราเอาตู้ขึ้นไปแล้วนะมันสิบ่ได้มันสิเฮ็ดหยังบ่ได้ มันสิได้เอาตู้ขึ้นแล้ว ตู้เบส ตู้เบสสี่ชั้นเด้พี่น้อง ขึ้นฮอดหลังคาพุ่นเด้ตู้เบสอ่ะ อ่าสิบหกดอก เดี๋ยวเบิ่งมันที่เป็นจักดอกผมว่าน่าจะเป็นยี่สิบครับ เพราะว่าผมวางแผนไว้วางซั่นหน้าหน้ายี่สิบหลังยี่สิบครับคือบ่มีผู้ใดเฮ็ดแท้ๆแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อ่ามาเฮ็ดอัพคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่า เป็นจังได คิดแล้วต้องเฮ็ดครับคิดแล้วต้องเฮ็ดคิดแล้วมาโม้อยู่ในโซเชียลแล้วก็บ่เฮ็ดน้อยคนอื่นเฮ็ดแล้ววันนี้ก็เจ้าของก็เป็นคนน้ำยางเขาเตียมันเนี่ยอ๋อลูกพี่เป็นซั่นเด้เนาะก็อีบ่อยากปากเนาะ ผมคิดไว้ตั้งนานแล้วผมคิดไว้ตั้งสามปีแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำเตี่ย มันบ่เกิดประโยชน์เด้พี่น้องเอาให้มันเห็นรูปธรรมเลยครับให้เห็นกับตาเลยว่าเออมันเป็นจังซี่ล่ะ จังซี่นะค่อยว่ากันบ่ได้จังซี่นะ สำหรับผมเป็นจังซั่น ก็คือทั้งหน้าก็ยี่สิบดอกทั้งหลังก็ก็ยี่สิบดอกครับ นี่ส่วนเสียงกลางเดียวเดี๋ยวมาวิจัยอีกเทื่อนึงครับเพราะว่ามันมี อีหยังที่แบบ แปลกๆหมู่อยู่ ส่วนเสียงกลางทั้งหลังกับทั้งหน้าครับ ของชมตอนต่อไปว่าว่าอีเป็นจังไดก็คิดไว้แต่ว่าปากบ่ได้ครับเว้าบ่ได้ มันต้องเฮ็ดแล้วจังค่อยอีถ่ายอีถ่ายวิดีโอให้กันเบิ่งได้ เฮ็ดคลิปให้กันเบิ่งได้แม่นบ่ลูกพี่ มัน วงการนี้มันอยู่ยากเด้อ <laughs> เป็นยงทรงอยากอยู่ยากเด้อคันว่าเฮ็ดขึ้น เนี่ยคันว่าเฮ็ดคือหมู่น่ะอยากเป็นอันนั้นอันนี้โลดเด้เนาะเออโอ้ย เอฟ ซี นี่โอ้ยมันน้ำยางจังซั่นจังซี่เนี่ย จักอีว่าจั่งใดเนาะ จักไผน้ำยางไผแล้วบ่รู้แล้ว บ่ได้ซีเรียสดอกครับ จักอีตายมื้อใดจักอีหยังมื้อใดจักอีอยู่ฮอดมื้อใดก็มื้อที่ว่าอยู่ได้นี่ก็เฮ็ดไปอันใดที่ดีก็เฮ็ดไป เฮ็ดแล้วแล้วก็ผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็แบ่งปันกันไป บ่ต้องมาดราม่าบ่ต้องมาซีเรียสกันแต่ว่าจั่งใดก็ขอเฮ็ดก่อนหมู่ต่อไปเนาะลูกพี่ เพราะว่าเฮ็ดตู้ไว้แล้วก็เอาขึ้นมื้อนี้ละ <laughs> หน้าทิมครับมีหน้าทิมพี่น้องเฉลยแล้วมีหน้าทิมอยู่นี่ ตู้ตู้เบียดน่ะสี่สั้นสิบหกดอกแล้วก็มามีหน้าทิมอีกสี่ดอกก็เป็นยี่สิบดอกหน้ายี่สิบหลังยี่สิบคือคอนเซ็ปต์ของผมครับพี่น้อง กะ คิดว่าคิดว่านะคิดว่านะ ลูกพี่ คิดว่านะบ่บ่บ่ตามไผแน่นอนเนาะ
แม่นยังยังยังบ่มียังบ่มี
แม่นบ่
ครับยังบ่มี
ยังบ่ตามไผแน่นอนเนาะ มึงหาหยังก็
หาปากนี่เดี๋ยว
เฮ็ดได้บ่น่ะ บ่มีปากนี่นี่เฮ็ดจังได๋ได้มันหายไปไสเบิดเนาะ ก็บ่ได้ขอเรามาอีกเมื่อวานนี่ก็ได้ ลืมคิดพ้อไป อยู่หน้ารถบ่มีติเราบ่ได้เอาขึ้นให้ติ
ว่าการรถแถว
นี่ครับเดี๋ยวเอาตู้ขึ้นแล้ว แบบใดเดี๋ยวที่ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเป็นใน อี พี ต่อไปครับ ส่วนมื้อตอนนี้ อี พี นี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก้านกล้วยชบาแก้ว แล้วก็อิหยังวะ ภูผาอิหยัง อิหยังฮึ จำไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าค่อยว่ากันไหมผมจำชื่อบ่ได้อันลูกลูกลูกก้านกล้วยสองตัวนะคือหยังฮึ โอ้ เออ <laughs> อ่ะบ่ เออต้นอ้อกอแก้วโอ้ยมึงก็ได้เนาะ ต้นอ้อกอแก้วเขาเยี่ยวตัวตัวตัวสร้างสองตัวนั้นใส่คันนั่นน่ะ โอเคครับพี่น้อง